โรมาตินห้าครับ บวกไอ้โบต้าก็ใช้ไปสักอาทิตย์หนึงเนี่ยรู้สึกว่า ต้นมันจะเกลี้ยงมันจะแตกยอดขึ้นใหม่จะสวยจะเขี้ยว
สวัสดีครับผมนายพิษณุพงศ์คงปัญญานะครับหรือชื่อเล่นชื่อน้องวุฒินะครับนักวิชาการเกษตรนะครับบริษัทเอสทีมอินเตอร์เทรดตรานกเงือกเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนะครับส่วนใหญ่นะครับมักพบปัญหาเรื่องโรคแมลงและวัชพืชนะครับโดยแมลงที่สำคัญในแปลงข้าวโพดนะครับได้แก่หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดนะครับเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟ หนอนม้วนใบนะครับโดยวันนี้เราอยู่แปลงเกษตรกรณจุกนะครับที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยเราจะไปสอบถามว่ามีวิธีการป้องกันกำจัด แมลงศัตรูพืช อย่างไรบ้างครับ
เอสทีมนั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนะครับ คุณวัฒนาแพรจันทร์นะครับ หรือว่าน้าจุกนะครับ พื้นที่ปลูก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ สายพันธุ์แปซิฟิกสามสามเก้านะครับ พื้นที่เก้าไร่นะครับผม ทำไมถึงใช้สายพันธุ์แปซิฟิกสามสามเก้าครับ
ครับเพราะว่ามันมันได้น้ำหนักดี
ครับผม
ครับ
พบปัญหาแมลงและศัตรูพืชในแปลงข้าวโพดบ้างไหมครับน้าจุก
ครบครับ
ครับ
เป็นพวกนอนพวกอะไรนี่ครับ
ครับผม มีวิธีจัดการอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับพวกแมลงในแปลงข้าวโพดครับ
ครับใช้ไอ้โรมาตินห้าครับบวกไอ้โบต้า
ครับผม หลังจากการใช้น้าจุกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก็ใช้ไปสักอาทิตย์หนึงเนี่ยรู้สึกว่า ต้นมันจะเกลี้ยงมันจะแตกยอดขึ้นใหม่จะสวยจะเขี้ยว
น้าจุกรู้จักตัวโบมาตินห้ากับตัวโบต้าได้อย่างไรครับ
เซลล์แนะนำครับ
เซียวแนะนำเข้ามานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้าจุกมากนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดแมลงนะครับ ในแปลงข้าวโพดนะครับ ขอบคุณครับ
เออ
มาสรุปนะครับวิธีป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชในข้าวโพดนะครับสำหรับโบมาตินห้านะครับเป็นสารอิมาเมกตินเบนโซเอต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตร ดับเบิลยู จี นะครับเป็นกลุ่มอีเวอร์เมกตินนะครับกลุ่มหกนะครับ สามารถป้องกันและกำจัดหนอนกระทู้ลายจุดข้าวโพดนะครับแล้วก็หนอนม้วนใบนะครับเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนนะครับก็อัตราการใช้นะครับ ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับและในส่วนของโบต้านะครับเป็นสารปิโตรเลียมออยล์นะครับ แปดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สูตร อี ซี นะครับสามารถป้องกันและกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับหนอนม้วนใบนะครับ คุมไข่แมลงนะครับและสามารถใช้แทนสารจับใบได้นะครับแล้วก็สามารถผสมกับยาฆ่าแมลงตัวอื่นๆได้นะครับเกษตรกรท่านใดนะครับที่มีปัญหาสามารถคอมเมนต์มาใต้กล่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เอสทีม Intertrade คุณภาพคู่เกษตรกรไทยขอบคุณครับ
เอสทีมนั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี